ครับสวัสดีครับพี่ดีสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
เชียงใหม่ครับ
ร้านเชียงใหม่ครับ <laughs> โอเคครับ ยังอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ รายการ OCU ร้านอะไรเอ่ย ร้านพี่เนี่ย
ร้านอาหารมังสวิรัติคุณเชิญครับ
ร้านมาอาหารมังสวิรัติคุณเชิญอยู่ที่ไหนครับผม
ซอยสุขเกษมถนนนิมมานเหมินครับ
ซอยสุขเกษมถนนนิมมานเหมินนะครับผม
ครับผม
หาไม่ยากเนาะอำเภอเมืองเท่านี้เอง
ไม่ยากเลี้ยวเข้าซอยมานิดเดียวครับอยู่ขวามือ
อ๋อโอเค
ครับผม
วันนี้ OCU มาดู เรื่องบ้าน มาดูเรื่องพลังงานของบ้านนะครับ ตามความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณ ร้านนี้เป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพ
ครับ
ร้านนี้เป็นร้านอาหารมังสวิรัติ
ครับ
การจัดร้านการตกแต่งร้านเป็นอย่างไร ผมบอกเลยว่าพี่ดี
ครับ
มีอย่างหลายอย่างและก็มีหลายอย่าง
โอ้โหหลายอย่าง
นะครับ ที่บ้านพอมาถึงเนี่ย อันดับแรกเลยคือเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ใบหญ้า เดี๋ยวต้องบอกหน่อยว่าต้นไม้อันไหนคือต้นไม้ในร่มปลูกได้
ครับ
ต้นไม้อันไหนคือต้นไม้ที่ต้องการแดดเพื่อความเหมาะสมเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในบ้านของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
ตรงนี้เชิญครับ
ครับผม
อันดับแรกเลยนะต้นไม้เนี่ย ต้องทราบชนิดของมันว่าต้นไม้ต้นไหนคือต้นไม้ในร่ม
ครับ ครับ
ต้นไม้ไหนคือต้นไม้ต้องการแดด
โอ้ยอาย
นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
เป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับผม ครับ
คือพี่ดีเนี่ยเป็น FC ของรายการนะครับ เป็นญาติธรรมกัลยาณมิตรของผมนะ ก็ OCU ก็มาเจาะบ้านเขาเหมือนกัน อันดับแรกเลยที่ผมจะบอกคือต้นไม้เนี่ยแหละ
ครับ
ต้นข้างนอกเนี่ยมีต้นสาลิกาต้นสาลิกาลิ้นทองเนี่ย
ครับ ครับ
เขาต้องการแดดนะ เป็นไม้แดด ถ้าสมมุติว่าเราเอาเขามาอยู่ในที่ร่ม ก็จะเหี่ยว เขาก็จะตาย ก็จะเฉา ก็จะเกิดต้นไม้แห้งตายในบ้านนะครับ ตรงนี้รบกวนเปลี่ยนด้วยนะครับ
คืออย่างอยู่ใต้ต้นโมกอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ได้แดดเต็มที่อย่างนี้ก็ไม่เหมาะแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
นะ มันเป็นร่มเลยพี่ ตรงนี้มันไม่โดนแดดเลยครับผมนะอีกอันนึงนั่นก็คือต้นสนเนาะ
โอ้ ครับผม
ผมเห็นหลายบ้านเลย ต้นสนแผงเนี่ยเขาเรียกสนอะไรนะ ไอ้ที่เป็น
สนที่ผมไปซื้อเขาบอกสนหอม
สนหอม
ไล่ยุงด้วยครับเขาบอก
สนหอมไล่ยุง ต้นสนหอมเนี่ยเป็นต้นไม้ที่อยู่ในแดดนะครับ
ครับ
จะเขียวจะผ่องใสมาก เป็นต้นไม้กันยุงจริง
ครับ
แต่ต้องอยู่ในแดด เมื่อเราเขามาเข้ามาอยู่ในบ้าน ใบของเขาก็จะร่วง แล้วก็จะสกปรก แล้วก็จะแห้งตายก็ไม่ดี
ครับ ครับ
อีกประการที่3คือดอกดาวเรืองที่เราใส่ไว้เป็นถุงดำถุงดำเนี่ย
เออครับ
นะ ผมแนะนำว่าเอาเป็นไม้ใบดีกว่า เพราะบ้านเราสวยอยู่แล้ว มีดอกไม้ผ้า ดอกไม้พลาสติกเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นดอกดาวเรืองมันเป็นดอกไม้ที่ไม่ค่อยจีรังเนาะ
ครับ ครับ
มันเป็นแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาดอกพวกนี้เขาก็เฉา
ครับ
พอเฉาแล้วเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวก็ต้องปล่อยไม่ได้ทำความสะอาด เดี๋ยวมันก็จะเลอะเทอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ใช่ครับจริงครับ
ควรเอาออกนะครับหรือว่าตั้งเพียงชั่วคราวพอเหี่ยวเฉาแล้วก็รีบทิ้งไป
ครับ ครับ
นะครับเอาไว้เพียงประดับอยากให้ได้ไม้เนี่ยที่มันเป็นมงคลมงคลก็จริงแต่ให้อยู่ถูกที่ถูกทางด้วยพื้นที่ของบ้านเรา
ครับ ครับ
นะครับอีกอันนึงพอเข้ามา ขอชมเชยต้นพลูด่าง
บูดาครับ
นะ พลูด่างเนี่ย3ชั้นอย่างเงี้ยเหมาะสม ต้นพลูด่างต้นกล้วยไม้ต้นกล้วยไม้ความหมายคือการเชื้อเชิญนะ
อ่า ครับ
ต้นกล้วยไม้ขาวนะดอกแคทริยาอย่างนี้นะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพลูด่างจัดมาอย่างเงี้ยโอเคอยู่นะครับแต่ตรงนี้ขออนุญาตนิดนึง นะ เนื่องจากในร้านเราเนาะ
ครับ
จะเป็นร้านปิดกระถางธูป ไม่ต้องจุดนะใช้แค่น้ำกับดอกไม้พอจัดอย่างนี้โอเคแล้วเดี๋ยวผมจัดให้ใหม่นะครับนั่นก็คือใส่พานก็ได้ครับผมนะใส่พานอย่างนี้
อ๋อ
นะครับแล้วก็แก้วน้ำวางตรงกลาง
น้ำวาง
อย่างนี้ก็ได้ครับผมนะ
ครับ
ครับส่วนอันนี้ เราจุดธูปไม่ได้
ครับ
ธูปเป็นมลภาวะด้วยนะครับเดี๋ยวอันนี้เอาออก นะครับสำหรับพระพิฆเนศแนะนำทำหิ้งข้างๆนี้ นะครับนิดนึงเล็กๆเพราะว่าองค์ท่านก็ไม่ได้ใหญ่
ครับ
นะครับ เล็กๆสักนิดนึงตรงนี้นะครับถวาย ดอกไม้ก็ได้เพราะว่าเราไม่สามารถถวายเครื่องไหว้ใหญ่ๆดูตามความเหมาะสม
ครับ ครับ
นะเดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับตรงนี้พยายามให้โล่งนะครับผม ให้โล่งแล้วก็จัดให้ดูดีทิชชู่ไม่ต้องเอามาวางตรงนี้
ครับผม <laughs> ครับ
นะครับผม ต่อมาผมเห็นอย่างหนึ่ง เนี่ยพี่ดีเนี่ย อันนี้คือประตูห้องเก็บของเนาะ
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าประตูที่มันตาย เราเอาม่านมาปิดแล้วก็เอาอันนี้มากั้นแต่ความเป็นประตูมันก็ยังเป็นประตูอยู่ นะครับเดี๋ยวนี้ผม
อาจารย์ครับยังผมก็เปิดเข้าเปิดออกบ้างนะครับ
อ๋อครับผม
แต่ก็ยังถือว่าเป็นถ้าปิดอย่างนี้ก็ยังเป็นประตูตายอยู่ไหมครับ
มัน ตายตรงที่ว่าเราเอาของไปขวางไง
ครับ
นะเราพูดถึงการอำนวยความสะดวกเพราะพี่ยังต้องเข้าต้องออกอย่างที่พี่บอก
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนิดนึงครับผม อาจจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับนะย้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้ว มีมุมน้ำมุมอะไรเนี่ยกระเถิบไปหน่อยผมว่ายังมีที่
ครับ
นะครับแล้วตรงนี้เปิดเป็นประตูตามปกตินะครับไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับนะตรงนี้ถูกต้องแล้ว
ครับ
นะฮกลกซิ่วบ้านใครมีฮกลกซิ่วฮกลกซิ่วเนี่ยต้องวางในที่หันหน้าออกจากบ้าน นะโชว์ซึ่ง อำนาจวาสนาบารมี นะครับอายุมั่นขวัญยืนเนี่ยมันเป็นพรแขกเข้ามาเนี่ยมันเป็นเกียรติเป็นสี
หันหน้าออกไปทางประตูหน้าบ้านเลย
ประตูหน้าบ้านเลยผมแนะนำ
ครับ
เดี๋ยวมีหิ้งเนาะมีชั้นวางเนี่ยเดี๋ยวพี่จะตั้งตรงนี้ก็ได้
อ๋อ
นะฮกลกซิ่ววางไว้ตรงนี้เลยหันหน้าขอให้หันหน้าออกจากตัวบ้านแล้วก็เอาตรงนี้มาตั้งตรงนี้ยังได้เลยพี่นะ
กระเถิบมาแล้วก็ประตูนี้ให้ปิดเปิดได้
กระเถิบมา ปิดเปิดได้
ครับ
ง่ายๆนะครับส่วน มุมนี้พี่ยังสามารถที่จะตั้ง น้ำหรืออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ นะฮะโอเคเทพเจ้ากวนอูอยู่จุดนี้นะครับผม ใช้ได้ครับผมนะแล้วก็ธูปปกติจุดธูปในบ้านไหม
เออเป็นบางครั้งตอนเช้าเปิดประตูเปิดอะไรแล้วก็จะจุดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อจุดธูปในบ้านก็โอเคแต่แนะนำว่าไหว้ทีเดียวเลยครับ16ดอก แล้วก็เทพเจ้ากวนอูเนี่ย
ครับ
ใช้น้ำชาแล้วก็10นิ้วแทนธูปประนมมือ นะครับตรงนี้ก็น่าจะพอ
ครับ
เพราะว่าอากาศมันไม่ถ่ายเทนะครับมลภาวะ
ครับ ครับ
มันจะอยู่ในร้าน
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตนะอันนี้อะไรครับผมห้
อันนี้เป็นห้องปฏิบัติการครับ
องปฏิบัติการโอ้ครัวสะอาดสะอ้านมากครับ
ก็ จะมีครัวด้านหลังอีกครับอาจารย์
นะ อ๋อ นี่คือห้องครัวโอเค
ก็แต่นี้ร้านกำลังจะเปิดก็อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ครับใช่
ยังไม่ค่อยเรียบร้อยโอเคไม่ว่ากัน
ยังเซ็ตไม่ถูกต้อง
นะ ก็ ส่วนปฏิบัติการแต่ครัวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสะอาดสะอ้าน นะครับทำโอเคแล้วนะอันนี้เป็นการเตรียมพร้อมฟิตซ้อมอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ นะโอเคอันนี้ไม่ยุ่งนะครับผมนะ จัดร้านใหม่นะครับ ปกติแล้วเราผมไปไหนเนาะเกี่ยวกับเรื่องของบันไดสำคัญนิดนึง จะผ่านหรือเปล่าคู่บันไดผีขี้บันไดคนตามมาครับผม นับ1 2ไอ้อย่างนี้ไม่นับนะไอ้อย่างนี้ถือเป็นชานพักนะเพราะมันไม่เต็มแผ่น
อย่างนี้ไม่นับใช่ไหมครับ ครับ ครับหนึ่ง
เนาะ3 4 5 6 7 8 9อ๋อได้9ครับผ่านครับ
ผ่านครับ
นะ ประตูตรงกัน ขึ้นมา เจอประตูตรงกัน นะ นี่ห้องอะไรครับ
อันนี้ห้องนอนผมครับ
อันนี้ห้องอะไรครับ
อันนี้ก็เป็นห้องพระครับ
ขอดูห้องพระ
แต่ตอนนี้มีพนักงานมาช่วยก็จะให้เขานอนในห้องพระก่อนเปิดได้ครับ
อ๋อโอเคนะ โอเคครับนี่ห้องนอนนะ โอเคครับไม่ว่ากัน นะ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ห้องนอนกับห้องพระ นะ
ถ้าปกติตามความตั้งใจก็คือตรงนี้จะไม่ได้นอนครับจะเป็นมีโซฟาเป็นนั่งพักแล้วก็เป็นห้องพระ
ครับโอเคนะ พยายามอย่าให้ ห้องพระกับห้องนอนอยู่ในที่เดียวกัน
ครับ
จะไม่สำรวมระวังไม่สุภาพต่อ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพเทวาครูบาอาจารย์นะครับ
ครับ
อยู่อย่างเงี้ยไม่เหมาะสม
ครับ
พูดตรงๆบางทีเรานอนโป้นอนน้ำลายยืดนอนยังไงก็แล้วแต่มันมีด้วยกันทั้งหมดแล้วเราก็มาขับไหว้พระนะครับซึ่งมันไม่เหมาะสมนะครับ
ครับ ครับ
นะเดี๋ยวเปลี่ยนนิดนึงห้องพระห้ามอยู่ในห้องนอนห้องนอนห้ามอยู่ในห้องพระ
ครับ
นะครับตรงนี้
อาจารย์ครับอย่างสมมุติถ้า
ครับผม
กรณีผมตั้งใจทำนี้เป็นห้องพระแต่ช่วงแรกผมจะเปิดร้านเนี่ยมีน้องมาช่วยผมก็เลยให้เขานอนอยู่นี้เราจะมีวิธีแก้ไหม
ครับ ครับ ชั่วคราวได้ชั่วคราวได้ไม่เป็นไร
พออนุโลมได้
ไม่กี่วันพออนุโลมได้นะครับแต่ต้องบอกน้องเขาด้วยนะ
อ๋อโอเคครับ ครับ
จะทำอะไรมิดชิดหน่อยนะครับผมนะตรงนี้
ครับ ครับ
ต่อไปครับผมห้องประตูมันตรงกัน
ครับ
ผมขอนิดนึงเดี๋ยวเอาเป็น วิธีนะตามความเชื่อใช้วิจารณญาณนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นแชงกะเลียก็ได้หรือว่าลูกบอลคริสตัลเนาะไฟกระจาย
ให้ขวางระหว่างประตูนะครับ
ไฟแชงกะเลีย มันจะได้กระจายพลังงานบางอย่างที่มันเป็นประตูตรงกัน
ครับ
กระแสนี่ไม่ค่อยดีตรงนี้ห้องน้ำอยู่ตรงกลางโอเคห้องน้ำกว้างขวางไม่ว่ากันห้องน้ำเนี่ยที่ต้องห้าม ตามศาสตร์ที่ผมเรียนมา ชักโครกห้ามหันทางทิศเหนือ
อ๋ออันนี้ทิศเหนือเลยครับ
นะครับ ห้ามหันทางทิศเหนือใช่ครับอันนี้หันทางทิศเหนือเลย
ใช่ครับ
นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วิธีแก้เนี่ยตอนนี้กำลังปรับปรุงร้าน บิดชักโครกก็จบแล้ว บิดชักโครกให้หันไปทางนี้วิธีแก้คือเปลี่ยนทิศของชักโครกน่าจะไม่ยากหรอกนะครับให้ช่างประปาให้ช่างอะไรลองดูมันมีฐานชักโครกแล้วบิดให้หันไปทางนู้นนะครับอันนี้ห้องอะไรครับห้องนอน
ครับ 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 ห้องนอนผมครับนี่เดี๋ยวจะมีหมาอยู่ข้างใน
นะ อ๋อมีหมาอยู่ข้างในไม่เป็นไรแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ดีเปิดเลยครับโอเคครับใช้ได้ครับห้องนอนคราวนี้อยากจะถามบ้างว่า
อาจจะเห่าแต่เปิดได้
ในเรื่องของความเชื่อของการ ทำอาชีพเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องของตัวพี่เนี่ยที่กินมังสวิรัติเนี่ยมีความคิดยังไงในเรื่องของการกินมังสวิรัติ
ก็ผมต้องเท้าความตั้งแต่เริ่มเลยครับอาจารย์
ครับว่ามาครับ
คือเริ่มเนี่ย
อืม
ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องมังสวิรัติเลยครับทานอาหารปกติเอาจริงทุกวันเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ทานมังสวิรัติตลอด
ครับ บริสุทธิ์แบบบริสุทธิ์อืม
ใช่ครับยัง ทานเป็นช่วงเดี๋ยวก็ทานนู่นทานนี่ไป
ครับ
คือครอบครัวผมเลยดีกว่าครับ
อืม
ก็ไม่ได้เริ่มมาด้วยมังสวิรัติแต่ว่าในจังหวะโอกาสหนึ่งเนี่ยในสมัยที่คุณแม่ผมเนี่ยได้มีโอกาสทำอาหาร
ครับอืม ครับ ครับ
จัดเลี้ยง ก็มีกลุ่มวิปัสสนามาเข้ามาขอให้คุณแม่ทำอาหารเป็นมังสวิรัติหน่อยจะไปเลี้ยงคนที่มาปฏิบัติธรรม
อืม ครับ อ๋อสาธุ
นั่นคือจุดเริ่มต้นครับ
ครับอ๋อ
คุณแม่ก็ด้วยความที่ไม่ตัวเองไม่ทานมังสวิรัติไม่ได้ทานเจอะไรเลยก็
ครับ ครับ
ลองศึกษาแล้วก็พยายามทำให้แบบให้เขาให้ตัวเองพอใจครับคือแบบ
ครับ
ไม่เอาไม่กินเจอะไรเงี้ยแต่ถ้าต้องกินเนี่ยจะต้องกินแบบไหนให้มันอร่อยให้มันเหมือนอะไรเงี้ย
อืม อืม
จุดเริ่มต้นก็คือตรงนั้นครับ
ครับ
ทำเลี้ยงเป็นประจำทุกปีเลยครับเข้ามาทุกปีก็ทำทุกปีประมาณ 6 ปี
ครับ
จนเขาบอกโอ้ยทำมังสวิรัติอร่อยเปิดเลย
อืม
ก็เลยเปิดครับร้านแรกก็เกือบ30 ปีนะครับย้อนกลับไปนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เปิดร้านมังสวิรัติ
อืม 30 ปีเนี่ยถือว่าเก่าแก่นะครับ
ครับ
30ปีนี่ถือว่า3ทศวรรษ
ครับ
นะถือว่าเก่าแก่ในเรื่องของ การประยุกต์นำของธรรมชาติมาใช้
ครับ
นะครับในการสร้างสรรค์อาหารท
ครับ
ี่ปราศจากเนื้อสัตว์ แล้วจุดประสงค์เนี่ยอยากจะถ่ายทอดอะไรให้กับลูกค้าที่ได้กินมังสวิรัติ
ก็ อยากให้คือผมเองเนี่ยตอนนั้นก็ได้มีโอกาสไปช่วยคุณแม่ก็
อืม
ฝึกได้ทำอาหารมาเรื่อยๆครับ ทำไปก็รู้สึกว่า อยากให้ลูกค้ามาทานแบบ ให้สบายใจครับแล้วก็มาทานรู้สึกว่าไม่ได้ถูกบังคับให้มาทานนะอยากให้รู้สึกว่าเป็นอาหารมื้อปกติมื้อหนึ่งเลยที่ทานได้อยากทานก็มาทานได้ครับ
ครับ อืม ครับ
มังสวิรัติไม่ได้แปลกนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คืออยากให้ทานได้เป็นปกติ
อ๋อ
ครับผม
โอเค สำหรับคนที่เบื้องต้นอันนี้ผมขอแนะนำนะครับ สำหรับคนที่กำลังฝึกทานมังสวิรัติเบื้องต้นนะครับอาหารแปรรูปต่างๆอาจจะเหมือนไก่เทียมเนื้อเทียมอะไรประมาณนี้นะฮะมันเป็นสมมุตินะครับผมมันเป็นสมมุติเราไม่ได้ตั้งใจว่าโอ้ยละไก่ไม่ได้แล้วจะต้องทำให้มันเหมือนไก่เพื่อได้รสชาติไก่ไม่ใช่อันนี้สำหรับคนที่เริ่มต้นบางคนกินไม่ได้นะ
ใช่ครับ ครับ
บางคนกินมังสวิรัติกินพวกนี้ไม่ได้อันนี้เราก็จึงทำเป็นพวกอาหารเทียมขึ้นมานะครับเกี่ยวกับเรื่องเนื้อเทียมอะไรเพื่อที่จะให้ประยุกต์ในเรื่องของจิตนะครับแล้วเราค่อยๆละค่อยๆวางค่อยๆ
ครับ
ห่างๆไปในเรื่องของการยึดติดเรื่องเกี่ยวกับเนื้อเรื่องกับกลิ่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านตรงนี้ร้านคุณเชิญตอบโจทย์ทุกท่านได้ดีพอสมควรนะครับเรื่องของการรับประทานมังสวิรัติบรรยากาศก็โอเคลองจัดตกแต่งดู
ครับ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ นะคิดเห็นว่ายังไงในการมาดู สถานที่ต่างๆอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เออ โอ้มีครับ
ครับ
ก็เท่าที่อาจารย์ดูมาถ้าอาจารย์จะให้คะแนน ข้อบกพร่องดีกว่าของที่บ้านเนี่ยว่า
ครับ
อันไหนหนักหน่วงสุดครับอาจารย์อันไหนที่แบบ ไม่ให้ผ่านนะต้องแก้อย่างเงี้ยครับ
นิดนึงนะในตำราของศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยชักโครกห้องน้ำเนี่ยหรือโถส้วมเนี่ยห้ามหันไปทางทิศเหนือ
ครับ
ที่ผมร่ำเรียนมานะ
ครับ
ครับตรงนี้เนื่องจากห้องน้ำที่ผมขึ้นไปเนี่ยบริเวณมันกว้างแล้วเหมือนกับคล้ายๆเขาปรับปรุงใหม่เนาะ
ครับ
นะฮะนิดนึงแก้นิดนึงคือหันชักโครกเนี่ยกลับมาทาง เนี่ยทิศตรงเนี้ยทิศตะวันออกก็ได้
ตะวันออกครับ
นะครับคือแล้วก็เดินน้ำใหม่นิดนึงมันไม่ยากนะครับ
ครับ
ไม่ต้อง เขาเรียกว่าหาตรงนั้นมาแก้ตรงนี้ก็แก้เราหันแบบทางกายภาพตรงๆเลย
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะตรงโถชักโครกของพี่อ่ะข้างบนเนี่ยมันเป็นห้องนอนด้วย
ครับ
กดน้ำกดอะไรมันไม่มีความหลับสบาย
อ๋อครับ
ผมจึงต้องหันหน้าซึ่งสวนทางกับทางทิศเหนือ
ครับ ครับ
พี่หันหน้าชักโครกไปทางห้องนอนไง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองกลับทิศดูถ้าในทางการพักผ่อนเนี่ยพี่พักผ่อนไม่สบาย
ครับ ครับ
นอนไม่หลับแน่นอนผมเชื่อได้เลยพี่บีนอนไม่ค่อยหลับ
ใช่ครับ
นะฮะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยข้อที่2เรื่องห้องพระไม่ว่ากันนะครับเป็นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวในการหลับนอนต้นไม้เนี่ยเขาก็มีชีวิตเนาะเหมือนเขาเอามาทรมานถ้าเขาอยู่ในที่สมควรอยู่ในที่กลางแจ้ง
ครับ
นะก็คือต้นไม้ในที่กลางแจ้งต้นไม้ในที่ร่มมีเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะครับลองดู
ครับ
นะ ร้านนี้เจริญรุ่งเรืองแน่นอนผมให้
โอ้โห
75% นะ
โอเคครับอาจารย์
ลอง ปรับเปลี่ยนดู
ครับ
นะครับนอกนั้นโอเคแล้วเพราะว่ามันจัดแต่งกันง่ายๆครับนะ
ครับ
ตรงนี้ อาหารร้านนี้มีแนะนำอะไรบ้างถามอย่างนี้ดีกว่า
เมนูที่นี่หลากหลายครับอาจารย์ก็จะทำกระทงทองให้อาจารย์ชิม
อ่า นะ โอ้กระทงทองนะท่านผู้ชมนะครับ
แล้วก็
นะ
มีอันหนึงก็ค่อนข้างพิเศษครับ
ครับ
จะหาทานยากหน่อยสำหรับชาวมังสวิรัติด้วยเนี่ยหาทานยากเป็นพิเศษก็คือข้าวแช่ครับ
อ่า ครับ หาข้าวแช่
ครับผม
ข้าวแช่นะครับนะท่านผู้ชมข้าวแช่ ข้าวแช่เนี่ยเป็นอาหาร พูดง่ายๆว่าเป็นอาหารประเพณี
ครับ
สมัยก่อนอาหารของชาวมอญสมัยก่อนแล้วกรรมวิธีทำยาก
ครับ
แล้วถามจริงๆเหอะ มังสวิรัติทำได้เหรอ
ทำได้ครับ
โอ้
ทำได้ครับ
ยากไหมเนี่ยถามดู
เอ่
แล้วทานรับประทานแล้วสุดยอดไหมหรือว่า กินได้ไหม
ยากครับอาจารย์คือผมเริ่มต้นเองอะผมก็ไม่ได้รู้จักข้าวแช่แต่ว่า
อ่าครับ
พี่บีเขาเป็นคนที่ชอบแล้วเขาก็บอกว่าอยากให้ผมมาทำข้าวแช่เป็นมังสวิรัติเพราะว่ามันหาทานยากที่เป็นมังสวิรัติคนมังสวิรัติก็จะแบบโอ้ถ้าอยากกินข้าวแช่จะทำยังไง
อืม ครับ อืม อืม
ผมก็ต้องไปไล่ชิมปกติก่อนครับ
ครับ
ไปไล่ชิมแบบข้าวแช่ที่ไม่เป็นมังสวิรัติแล้วผมก็ต้องมาหากรรมวิธี
อืม
ที่จะทำใช้วัตถุดิบแทน
อืม
เนื้อปลาจะใช้อะไรแทนอย่างเงี้ยครับผมก็หามาจะเป็นเห็ดเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็
อืม ครับ
เอาจนออกมาจนได้ครับอาจารย์
ครับเดี๋ยวมาดูกันนะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูกันแล้วมาพิสูจน์กันเองนะครับผมที่ร้านคุณเชิญนะครับจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
นะครับลองมาดูเลยครับยกมาเลยครับมา
ได้ครับผม
ใช้อะไรทอดครับอันนี้กระทงทอง
จะมีแม่พิมพ์แล้วก็จะเป็นแป้ง
อืม
ครับแป้งข้าวเจ้าผสมนะครับ
ครับเป็นข้าวเจ้าอยู่แล้ว
ครับผมส่วนตัวไส้ก็จะมีผักแครอทข้าวโพดถั่วลันเตาครับ
อืม อืม
แห้ว หอมใหญ่แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นเขาเรียก
แห้วหอมใหญ่
plant meat ครับอาจารย์ทำจากพืชแต่ว่าเลียนแบบจากเนื้อสัตว์
อ๋อ
ครับเพิ่งจะออกมาไม่นานนี้อาจารย์คนไทยเริ่มทำได้ที่เมืองนอกเขามีสักพักแต่ตอนนี้คนไทยเริ่มทำได้ก็จะมีหลายยี่ห้อครับอาจารย์เดี๋ยวจะให้อาจารย์ลองชิมดูว่า
อ๋อ ครับผม ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เริ่มกันเลยครับพี่
ได้ครับผมก็จะใส่น้ำมันก่อนนิดหน่อยจะใช้ที่ร้านใช้น้ำมันรำข้าวนะครับปรุงอาหารทุกจาน
ครับ อืม น้ำมันรำข้าวมีประโยชน์นะครับผม อ๋อใส่
แล้วก็
ไม่เยอะใช่ไหมครับอันนี้
ครับผม
อ๋อ
แล้วผมก็จะใส่สามเกลอครับ ก็คือ
สามเกลอมีอะไรบ้างครับ
รากผักชีกระเทียมพริกไทยครับ
สามเกลอนะครับโอ้ใช้คำโบราณเลยนะ อ่า
อันนี้ประมาณหนึ่งเสิร์ฟพอเริ่มได้กลิ่นหอมครับ
โอเค อ่าหอมไหมครับหอมเนาะหอมนะ นี่มาแล้ว มันมีความมีไขมันในตัวไหมครับไอ้สิ่งนี้
มีครับ มีความแบบหนุบหนับหนุบหนับ
อืม
จะคล้ายๆครับถ้าอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าสำหรับมือใหม่ผมว่าเนี้ย
อืมอืมอืม
ค่อนข้างทานง่ายเลยครับ
ครับครับผม
ถ้าไปทำกะเพรานะครับอาจารย์โอ้โห
หรออ๋อ
เหมือนมากครับ
ผมดูลักษณะเหมือนหมูเลยครับผมนะ
ครับที่ร้านจริงๆก็ยังไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้นะครับกะเพราที่ร้านก็ยังเป็นกะเพราเต้าหู้กะเพราเห็ด
อืมอืมอืม หอมนะครับสามเกลอกับตัว plant meat นะครับสามเกลอกับ plant meat
ก็คือเป็นเนื้อที่มาจากพืชนะครับ
ครับอืม
พอเขาเริ่มเซ็ตตัวก็ใส่หอมใหญ่ก่อน
โอเค หอมใหญ่มาแล้ว
ครับ
นะครับโอเคหอมใหญ่ดูแล้วมันไม่มันนะดูแล้วไม่มีความมัน
ครับ เดี๋ยวแอบจะมีความมันตอนสุดท้ายนิดนึงครับ
นะ แอบมีความมันตอนสุดท้าย
ยังไม่บอกครับ <laughs> โอเคเริ่มได้แล้วผมก็จะใส่ แห้วครับ
แห้วนะครับ
ที่เหลือทั้งหมดก็จะเริ่มทยอยลง
อ๋อ
อันนี้ผัก แครอทข้าวโพดถั่วลันเตา
แครอท ข้าวโพดถั่วลันเตาอ๋อ ครับ
เกลือ
เกลือ เกลือสีชมพูนะครับ อืม เราไม่ใช้พวกซีอิ๊วไม่ใช้พวกซอสไม่ใช้เลยเหรอฮะ
ถ้าเป็นพวกผัดอื่นๆก็ใช้ครับอาจารย์แต่ถ้ากระทงทองของที่ร้านก็จะใช้เกลือครับ
อ๋อ อืม
ไม่ให้กลิ่นซีอิ๊วอะไรมันมากวน
เค็มธรรมชาติเลยเค็มธรรมชาติเลยนะครับ
ครับ
ต่อไปคือน้ำตาล
ครับ นิดหน่อยครับเพราะลูกค้าที่ร้านส่วนมากจะดูแลสุขภาพครับแล้วก็จะมีอายุหน่อยครับ
อืม ครับ อืม
ครับเรื่องมันเรื่องหวานผมก็ต้อง
ก็ต้องระวังอืมอืม
ค่อนข้างระวังครับ
นี่ตอนนี้ที่ห้องอาหาร นะครับมีความหอม มีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ กลิ่นหอมจากเครื่องปรุงทั้งหลายนะครับผม
ผมไม่ชัวร์ครับอาจารย์ผมต้องขอแอบชิมนิดนึง
เราต้องลองชิมดู อืม <laughs> ลองชิมดูครับ เป็นไงครับผม
ยังจืดไปนิดนึงครับเดี๋ยวปรุงอีกหนึ่งรอบเสร็จแล้วครับ
ยังจืดไปนิดนึงอ๋อ โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวตัวไส้นี่มันทานกับแป้งรสจะต้องจัดนิดหน่อย
อ่าอ่าอ่าครับผม
แล้วก็อันนี้ผมจะใส่แป้ง
ทำไมต้องใส่แป้งพี่ดี
ให้ไส้มันเกาะกันนิดนึงครับเป็นแบบหนืดๆเวลาเราก่อเป็นภูเขามันก็จะไม่หล่นครับอาจารย์
อ๋อ ให้หนืด อ๋อกระทงทองมันต้องหยอดไส้อ๋ออ๋อ
เป็นแป้งอเนกประสงค์ครับ
ครับ
นิดหน่อยครับอาจารย์
อืม ใส่ไม่เยอะเนาะใส่ไม่เหมือนราดหน้านะ
ไม่ครับให้พอหนืดๆเกาะๆกัน
อืม อันนี้เมนูหลักเลยใช่ไหมครับกระทงทองส่วนใหญ่ลูกค้าสั่งเมนูนี้ใช่ไหม
ก็ เมนูนี้ตั้งแต่เริ่มเปิดร้านเลยครับอาจารย์
อืม
ลูกค้ามาถึงก็จะกระทงทองก่อนหนึ่งชุด
อ่า
เอามาทานเล่นก่อนครับเรียกน้ำย่อยใช่ครับแล้วก็สุดท้าย
เอามาทานเล่นก่อน
จะเป็นมาการีนครับ
มาการีนอ๋อมาการีนมาการีนใส่เพื่ออะไรครับผม
ไม่เยอะให้ได้กลิ่นเอาให้ได้กลิ่นครับ
อ๋อครับหอมครับหอมครับ
ครับผม ได้ไหมครับ
หอมเลยครับ
โอเคครับก็จะ
ลำดับต่อไปนำ อ๋อใส่ถ้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวต้องกรอกใช่ไหมฮะ
แล้วก็ผมจะ เสิร์ฟไปเป็นจานแบบนี้ครับลูกค้ารับไปก็จะหยิบขึ้นมาครับแล้วก็จะ
ครับ อืม อ๋อลูกค้าจะตักกินเอง
เป็นคนตักทานเองครับ
ตักใส่กระทงเอง อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคครับอืม
แบบนี้ครับ
งดงามมากครับนะเดี๋ยวให้ทางทีมงานลองชิมดู
เดี๋ยวให้ลองชิม ครับ
นะครับก็สำหรับ OCU นะครับพิเศษนิดนึง ไหนๆมาบ้านนะมาบ้านของพี่ดีเป็นร้านมังสวิรัติก็อยากจะรู้ว่าเขาขายอะไรเขาทำยังไงก็เรียนเชิญได้นะครับ ญาติธรรมกัลยาณมิตรที่ใฝ่ในเรื่องของกุศลใฝ่ในเรื่องของสุขภาพมาณที่ร้าน
คุณเชิญครับ
คุณเชิญอยู่ที่
ซอยสุขเกษมถนนนิมมานเหมินจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับแล้วก็จะพบกับเมนูที่อร่อยมีอีกชิ้นหนึ่งอยากจะดูข้าวแช่
ใช่ครับ
เป็นยังไง
ผมทำไว้สำเร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมยกมาเสิร์ฟให้อาจารย์ที่โต๊ะแล้วก็
นะครับ ยกมาเลยครับ ยกมาเลยครับ
พร้อมรับประทานอาหารแบบชุดใหญ่เลยไหมครับกับทีมงาน
พร้อมรับประทานอาหารชุดใหม่ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับครับ
ครับ ครับ
เรียบร้อยใช่ไหมพี่ดี
เรียบร้อยครับ
นี่คือหน้าตาของข้าวแช่ข้าวแช่มังสวิรัตินะครับข้าวแช่มังสวิรัติหารับประทานยากมากผมบอกได้เลยว่าถ้ามาเชียงใหม่นะครับให้มาที่ร้าน
คุณเชิญครับ
ครับอยู่ที่
ซอยสุขเกษมถนนนิมมานเหมินครับ
ครับต้องมาที่นี่เท่านั้นที่เดียวในเชียงใหม่ อร่อยล้ำเลิศเลยครับผมจะบอกว่าตรงนี้กะปิทอด
ลูกกะปิใช่ครับ
ลูกกะปิชุบทอด
ครับ
นะทำมาจากอะไรพี่
ลูกกะปิก็จะมีกระชายแล้วก็มีกะปิเจก็ทำจากถั่วเหลืองนะครับ
อ่าถั่วเหลืองนะครับ
แล้วในส่วนของถ้าจริงๆจะใช้เนื้อปลาแล้วก็เป็นใช้เห็ดย่างแทน
อ๋อ
ก็มีตะไคร้มีกะทิครับผมเคี่ยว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 ตำนะครับตำแล้วก็เคี่ยวจนมันเหนียวแล้วก็มาปั้นแล้วก็ชุบไข่เป็ดทอด
อืม ครับ ครับ อ๋อชุบไข่เป็ดเนื้อปลานี่คือปลาเค็มเจเนาะที่เขาเรียกกันใช่ไหม
ก็ของผมใช้เห็ดแทนครับ
เห็ดแทน
ใช่
อ๋อเห็ดแทนเนื้อ
จะเป็นของธรรมชาติหมดเลยครับ
อ๋อไม่ใช่ของปรุงแต่งนะครับผมนะแล้วก็นี้ก็คือกระเจี๊ยบหรืออะไรฮะ
ครับ อันนี้เป็นพริกแห้งยัดไส้ทอดครับ
พริกแห้งแล้วยังยัดไส้ทอดอีกนะครับ
ยัดไส้ ครับ
คิดดูว่าใครจะทำนะกรีดยัดไส้ก็คืออันนี้แล้วนี่ก็คือพริกหยวก
อันนี้พริกหยวกครับถ้าตามปกติก็เป็นยัดไส้หมูสับ
ครับ โอ้โห
ครับผม
แล้ว
อันนี้หอมจุกครับ
อันนี้คือ หอมจุกนะหอมจุก
จะเป็นหอมแดงที่มีเป็นหอมแดงที่เป็นลูกโทนครับ
ครับ
ครับเอามา คว้านไส้ออกแล้วก็เอาไส้ปลาหวานแต่จริงไม่ใช่ปลานะครับไส้ปลาหวานยัดเข้าไปแล้วก็ชุบทอด
ยัดไส้อีกแล้ว ปลาหวานก็ทำอีกเครื่องปรุงหนึ่ง
ใช่ครับอีกแบบหนึ่งครับ
อีกแบบหนึ่ง ลูกกะปิทอดก็เป็นอีกชุดหนึ่ง
ครับผม
นะครับพริกยัดไส้ก็เป็นอีกชุดหนึ่ง
ใช่ครับ
หลุมพริกใหญ่นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะยัดไส้
อีกชุดหนึ่งครับ ครับ
แล้วเปิดร้านกี่โมงมีเวลาทำล่ะครับ
ก็จะขายเป็น
โอ้
season ครับอาจารย์จะขายเฉพาะหน้าร้อน
อ๋อช่วงเมษาถึง
ประมาณพฤษภามีนาพฤษภาครับผม
พฤษภาคมต้องรีบมารับประทาน ต้องรีบมารับประทานนะครับผม
ผมจะดูที่บ้านผมจะปลูกต้นชมนาทไว้ครับอาจารย์
อ๋อ
ถ้าดอกเริ่มออกมันเป็นกลิ่นวัตถุดิบอันหนึงที่จะเอามาทำน้ำข้าวแช่
โอ้
ถ้าดอกเริ่มออกแปลว่าผมมีสัญญาแล้วว่าเริ่มขายได้แล้ว ตอนนี้ดอกไม่ออกแล้วครับหมดฤดู
อันนี้คือสูตรลับของที่ร้านคือใช้ดอกชมนาทเป็นส่วนประกอบของอาหารด้วย
ก็ผมคิดว่าไม่ถึงกับสูตรลับครับอาจารย์แต่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้
อ๋อ ดอกชมนาทนอกจากมะลินะครับผมนี่นะและยังมีเนื้อฝอยที่ทำมาจากขาเห็ดหอม
นอกจากมะลิแล้วครับ ครับ ครับผม
มาดูกระบวนการข้าวเนี่ยขัดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ได้หุงปกติครับ
อืม
ก็ถ้าตามโบราณจริงๆเขาใช้ข้าวเสาให้ครับอาจารย์
ครับ
ผมก็เคยใช้ข้าวเสาให้แล้วทีนี้ผมมีความรู้สึกว่าอาจจะแข็งไปสำหรับลูกค้าผม
อืม
ผมก็เลยปรับมาใช้เป็นข้าวหอมมะลิเก่า
ข้าวหอมมะลิเก่า
เอามาต้มสักนิดหนึ่งให้พอข้างนอกเริ่มสุกเขาก็จะมีขุยๆใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ อืม พอมียางเคลือบอืม
เราก็เอามาขัดยางเคลือบออกให้หมดซาวขัดซาวจนกระทั่งน้ำใสครับ
ครับ อืมโห
ประมาณ6 7 8รอบครับ
อืม
พอน้ำใสปุ๊บแล้วก็เอาข้าวที่ได้เอาไปนึ่งอีกทีหนึ่ง
อืม
พอนึ่งออกมาทีนี้พอเวลาเราเทน้ำข้าวแช่ใส่เข้าไปในข้าวเนี่ยน้ำมันจะใสมันจะไม่มีขุยอะไรเลยครับ
อืม
มันก็จะน่าทานเวลาลอยดอกไม้มันจะน่าทาน
กระบวนการ ครับ
แล้วก็หอม
นะและที่สำคัญคือน้ำข้าวแช่ขออนุญาตนะครับ
ครับ
น้ำข้าวแช่อยู่ที่นี่นะครับ น้ำข้าวแช่คุณเชิญนะ
ครับ
หนึ่งเดียว จะบอกว่าหนึ่งเดียวในเชียงใหม่หรือหนึ่งเดียวในประเทศก็ว่าได้เพราะหอมจริงๆ
ครับ
ผมเคยทานละมีสูตรไหม ในการอบน้ำข้าวแช่เนี้ย
ก็จะมีเรื่องของเทียนอบที่เลือกใช้ครับแล้วก็ดอกไม้
อืม โอ้โห
ครับผมก็อย่างที่บอกผมจะขาดไม่ได้คือชมนาท
ดอกชมนาท
กลิ่นจะคล้ายๆใบเตยอ่อนๆครับอาจารย์
โอ้โหสุดยอดครับนะ
ครับ
ทุกอย่างละเมียดละไมแล้วก็รักษาเรื่องของตำรับของโบราณไว้เลยสำหรับร้านคุณเชิญถนนนิมานเหมินนะครับจังหวัดเชียงใหม่ ครับสำหรับ OCU วันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ดีมาก
โอ้คุณยินดีมากครับอาจารย์ขอบคุณเช่นกันครับ
นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับว่า OCU จะไปบ้านใครนะครับติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ